สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่วงเวลาดีๆของพวกเราครับ ก่อนไปรับชมว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน กดติดตาม Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กดติดตามไว้อยู่แล้ว กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่โดนใจพี่ๆบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยข้อมือมรกตประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 25.23 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตโคลัมเบียหลังเบี้ยนะครับ 8 เม็ด รวม 16.14 กะรัต ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 4.32 กะรัต แบ่งเป็นเพชร 112 เม็ด รวม 1.60 กะรัต เพชร 104 เม็ด รวม 2.72 กะรัต ความยาว 17 เซนติเมตร ราคาขาย 199,000 บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับสร้อยข้อมือมรกตชิ้นนี้นะครับ หนึ่งเลยตัวดีไซน์เนี่ยสวยจริงๆ แล้วก็พี่ๆจะได้มรกตโคลอมเบียนะครับ ซึ่งเป็นมรกตที่เจียระไนหลังเบี้ยสีสวยนะครับ แล้วก็อยู่บนตัวเรือนที่ใส่เต็มข้อมืองานดีมากๆ พี่ๆที่ชอบนะครับ แล้วก็หลงไหลในงานมรกตอยู่แล้ว ชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยสามารถที่จะใช้นะครับกับงานเล็กงานใหญ่เนี่ยเอาอยู่หมดเลยทุกงาน แล้วก็ทำให้พี่ๆเนี่ยดูโดดเด่นมากๆกับราคาสุดคุ้มที่ได้มรกตโคลัมเบีย CF เลยครับ ต่างหูดอกพิกุลประดับเพชรซีกงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยเพชรซีกนะครับ จะเป็นเพชรซีกแบบไม่รองซับ น้ำหนักรวมนะฮะอยู่ที่ 4.43 กรัม หน้ากว้าง 0.9 คูณ 0.9 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 12,500 บาท ชิ้นนี้นะคะเป็นงานเก่าแท้ๆอีกชิ้นหนึ่งเลยที่อยู่ในสภาพที่ดี ก้านนะครับแล้วก็แป้นเนี่ยมีความพิเศษ ก้านเขาจะเป็นก้านเกลียวหมุนตัวล็อกนะครับแบบงานเก่าเลย พี่ๆที่ชอบงานเก่านะครับ หรือว่าสะสมงานเก่าเนี่ยคู่นี้ไม่อยากให้พลาดเลย หน้ากว้างของตัวต่างหูนะครับ ก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวย ใส่ได้ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวัน CF นะครับ แหวนเพชรแถวคู่นะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% ประดับเพชร 10 เม็ด รวม 2.06 กะรัต น้ำหนักรวม 9.07 กรัม ขนาดแหวน 56 ราคาขาย 2,900 บาท งานสวยนะครับ ดีไซน์แบบเท่ๆ คลาสสิก ใครใส่ก็สวยแล้วก็ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายและพี่ผู้หญิงครับ ตัวชิ้นงานนะฮะ ประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่ เพชรวัดหน้าเพชรเนี่ยได้ตกเม็ดละ 20 ตังค์ เม็ดใหญ่สุดประมาณ 23 ตังค์ ขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยก็ตำหนิน้อย โดยรวมสวยครับ แล้วเขาใช้เทคนิคการฝังสอดนะครับ ซึ่งการฝังแบบนี้เนี่ยเหมาะกับพี่ๆที่ คล่องแคล่วในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เป็นแหวนที่ใส่ติดนิ้ว ใส่ให้ดูสวยได้ในทุกๆวัน เวลาใส่ก็จะได้เต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย น่ามีไว้ใช้นะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังหาแหวนเพชรแถวเม็ดใหญ่ๆ CF เลยครับ ต่างหูเพชรตุ้งติ้งประดับมรกตนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% ประดับมรกตแซมเบียเพชร 32 เม็ดรวม 64 ตัง น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 6.10 กรัม ความยาวตั้งแต่ด้านบนจนถึงตุ้งติ้งล่างสุดอยู่ที่ประมาณ 3.3 เซนติเมตร ราคาขาย 24,500 บาท ดีไซน์สวยมากๆนะครับ ใส่ออกงานนะฮะ หรือว่าใช้นะครับในกิจกรรมต่างๆเนี่ยรับรองเลยว่าดูโดดเด่นแน่นอน ตัวเรือนนะครับ เขาจะดีไซน์ขึ้นมาเป็นตัวเรือนข้าวหลามตัด แล้วก็ประดับด้วยเพชรขาวไฟดี ตรงกลางจะใช้มรกตนะครับ มาขับแล้วก็เสริมให้ตัวชิ้นงานเนี่ยมีความโดดเด่น ความน่ามองนะครับ ความน่ารักของชิ้นงานเนี่ยอยู่ที่เขาจะใช้ตัวสายสร้อยทองคำนะครับ มาทำเป็นสายทิ้งตุ้งติ้งแบบนี้ สวยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานที่มีดีไซน์แตกต่างจากงานทั่วไปแน่นอน CF เลยครับ แหวนเพชรแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเค2สีประดับด้วยเพชร 5 เม็ดรวม 60 ตังค์หรือตกเม็ดละ 12 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม 3.34 กรัม ขนาดแหวน 50.5 ราคาขายเพียง 18,900 บาท คุ้มมากๆเลยกับงานเก่าแล้วก็ได้ชิ้นงานนะครับ ที่ใส่ได้บ่อยๆด้วย แหวนเพชรแถวชิ้นนี้เป็นงานเก่าแท้ๆครับ อยู่ในตัวเรือนะครับ ที่สภาพดี แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้ข้างในมีตำหนิบ้างเล็กน้อยโดยรวมนะครับ น่าใช้เพราะว่าได้เพชรเม็ดใหญ่ เพชรเนี่ยวัดหน้าเพชรได้ตกเม็ดละ 12 ตังค์นะครับ ระยิบระยับแล้วก็แวววาวดี พี่ๆนะครับที่อาจจะกำลังมองหาแหวนเพชรแถวสักวงหนึ่งนะครับ ราคาไม่ต้องแรงเน้นเพชรเล่นไฟแล้วก็เม็ดใหญ่ๆหน่อย วงนี้ตอบโจทย์แน่นอน CF เลยครับ แหวนโล่เพชรประดับไพลินนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยไพลินและเพชร 41 เม็ดรวม 64 ตังค์น้ำหนักรวม 3.57 กรัม ขนาดแหวน 57 ราคาขายเพียง 15,900 บาท ถูกมากๆเลยกับแหวนที่มีดีไซน์แบบนี้นะครับ ชิ้นนี้เป็นงานเก่าตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี เพชรที่ประดับนะฮะ ขาวแล้วก็ไฟดีข้างในตำหนิน้อย ลวดลายด้านบนเนี่ยเขาจะเพิ่มความละเอียดนะครับ แล้วก็เพิ่มดีไซน์โดยการใช้ไพลินเม็ดเล็กๆเนี่ยมาประดับแล้วก็เดินขอบด้านบนครับ วงนี้นะครับตอบโจทย์กับพี่ๆที่ชอบงานจิวเวลรี่ เน้นดีไซน์เรียบหรูนะครับ ที่เราใส่ติดนิ้วได้ใช้ทำงานได้นะครับ ใส่ได้บ่อยๆ วงนี้ CF ได้เลยนะครับ จี้ล็อกเก็ตเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 65% ประดับด้วยเพชรกุหลาบ 30 เม็ดรวม 59 ตังค์น้ำหนักรวม 6.15 กรัม หน้ากว้างของตัวจี้นะครับ 2.1 คูณ 2.6 เซนติเมตร ราคาขาย 18,500 บาท ราคาดีถูกคุ้มแล้วก็ได้ของเก่าแท้ๆด้วย ชิ้นงานนะครับเป็นงานเก่าแต่ว่าอยู่ในสภาพที่ดี ตัวเรือนนะครับดีไซน์เรียบหรู เขาจะประดับด้วยเพชรกุหลาบ ตัวเพชรกุหลาบก็ไฟดีนะครับ แล้วก็ตัวล็อกเก็ตเนี่ยพี่ๆสามารถที่จะสั่งช่างนะครับ เอารูปไปให้เขานะครับ แล้วเขาก็จะทำเป็นตัวล็อกเก็ตขึ้นมา สามารถที่จะวัดขนาดจากอันนี้แล้วก็ใส่เนี่ยเป็นล็อกเก็ตที่ใส่ของรักหรือว่ารูปนะครับ คนที่พี่รักแล้วก็เคารพได้ในชีวิตประจำวันเลย ไม่ว่าจะซื้อนะครับ ไว้ใช้งานเองหรือซื้อฝากให้เป็นของขวัญในโอกาสพิเศษก็ได้ งานดีแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลย งานสวยและเป็นของเก่า CF นะครับ สร้อยข้อมือดอกพิกุลประดับเพชรซีกยอดมรกตงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ 28.58 กรัม ความยาวสร้อยข้อมือ 17.5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 67,500 บาท งานเก่าสภาพดี พี่ๆดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยสภาพดีมากๆ แล้วก็ทองอยู่ใน เรียกได้ว่า ความสมบูรณ์นะครับ ก็คือไม่บุบไม่บี้นะครับ แล้วก็เป็นงานเก่าบ้านคนเก่าแก่ พี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานเก่านะครับ ชิ้นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่น่ากด CF มากๆ ตัวเรือนด้านบนเขาจะทำเป็นดอกพิกุลนะครับ เรียงจับเป็นช่อขึ้นมา แล้วก็เม็ดยอดจะแต่งแต้มด้วยมรกต ตัวเพชรซีกนะครับ จะเป็นแบบรองซับ เพชรซีกเนี่ยจะเล่นไฟดี แล้วก็งานของเขาเนี่ยจะแน่นนะครับ ตามแบบฉบับของงานเก่า พี่ๆที่รักงานเก่าแท้ๆ CF ได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่สนับสนุนแล้วก็เมตตาร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมา การสั่งซื้อง่ายดายมากๆ เพียงพี่ๆแคปรูปภาพนะครับ ของที่พี่ๆสนใจและต้องการสั่งซื้อเราก็ส่งมาสอบถามทาง LINE แอดได้เลย ID LINE แอดของทางร้าน @boonpitak @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อน หรือจะโทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อทางโทรศัพท์ที่เบอร์ 081-628-9156 ก็ได้ครับ วันนี้ต้องกับนิกลาไปก่อน เรามาพบกันอีกทีในวันพรุ่งนี้แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย